เพื่อนๆสมาชิกนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าข้อคิดมุมมองเชิงบวกนะครับของคุณแกรนท์ คาร์ดอนนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับก็ ผมคิดว่าถ้าแง่คิดดีๆน่าจะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะ นะครับแต่ว่าก่อนจะเข้า ตรงจุดนั้นผมก็ขออนุญาตแนะนำหนังสือนะครับมองหาหุ้นเติบโตตัวต่อไปนะครับก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือหรือว่าเข้าไปที่ ออนไลน์ C1 ออนไลน์ก็ได้นะหรือไม่ก็ถ้าอยากสมัครสมาชิกนะครับเพื่อที่จะติดตามข่าวสารเชิงลึกนะก็เดือนละ50 บาทเลี้ยงกาแฟนะครับก็ดูรายละเอียดที่ลิงก์ข้างล่างเช่นเคยนะ ทีนี้มาดูนะครับคุณแกรนนะครับผมเรียกว่าคุณแกรนก็แล้วกันเนาะคุณแกรนเนี่ยก็เป็นเศรษฐีอสังหานะครับเป็นนักขายนะ มือทองเลยนะครับก็ขึ้นชื่อว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับแล้วก็รวยนะครับ เขาเรียกว่าทันอายุเลขขึ้นเลข3นะก็เรียกว่ารวยแต่ยังหนุ่มก็แล้วกันเนาะนะครับทีนี้มาดูว่าหลักการของคุณแกรนเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะก็ไม่ได้บอกว่าถูก 100% นะครับเพียงแต่ว่าถ้าอันไหนที่เราคิดว่าดีก็เอาไปใช้นะอันไหนที่เราคิดว่ามันไม่ work เราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่เป็นไร นะครับอันดับแรกคือโฟกัสที่หาเงินเพิ่มนะครับก็นักวิชาการเขาจะบอกว่าออมเงินนะครับแต่ว่าคุณแกรนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันจะรวยจากการออมเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับโฟกัสที่หาเงินเพิ่มดีกว่าเนาะก็เป็น upgrade skill ตัวเองให้มีเงินเดือนสูงขึ้นนะครับหรือว่าไปจนถึงโครงสร้างธุรกิจอะไรต่างๆนะผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมก็โฟกัสที่หาเงินเพิ่มด้วยการลงทุนนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าการออมก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าคนเรามันไม่ได้หาเงินเก่งกันทุกคนเนาะนะครับคนที่หาเงินไม่เก่งเนี่ยก็จะลำบากเลยนะ อันที่2นะครับก็อย่าหลอกตัวเองว่ารวยด้วยการอวดรวยนะผมเห็นเยอะนะครับบางคนเที่ยวหรูๆกินกาแฟแพงๆแต่ตัวเองยังไม่ได้รวยนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนย้อนกลับไปเนี่ยยุคผมเนี่ยจะไม่ทำเลยนะ ไม่มีใครกล้าทำนะครับเพราะว่า มันสำหรับคนรวยทำเท่านั้นนะเราแยกชัดเจนว่าเราไม่มีเงินเราก็อยู่อย่างคนไม่มีเงินเนี่ยแหละนะผมเองก็เป็นอย่างนั้นผมไม่กล้าผมเมื่อก่อนกินแต่กาแฟซองอ่ะนะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไงนะครับก็เป็นปัญหาคนรุ่นใหม่คือโซเชียลมีเดียเนี่ยคนยอมเป็นหนี้เพื่ออวดรวยนะครับใครติดกับดักของตัวเขาเรียกว่าบัตรเครดิตนะก็อาจจะ เรียกว่าชีวิตพังไปเลยก็ได้นะ มันมีตัวอย่างอยู่แล้วเราอย่าไปเดินตามนะครับก็ เงินติดลบนะครับจนถึงวัยบั้นปลายก็มีนะบางคนทำงาน จนเกษียณพอเกษียณกลับมีหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตนะครับคุณแกนบอกว่าซื้อของหรูในวันที่รายได้ เขาหามาได้เกินกว่าจะใช้ทันดีกว่านะผมเห็นด้วยมากๆนะ ต่อมานะครับข้อที่3ก็คือออมเงินเพื่อลงทุนนะครับ ออมเงินเพื่อลงทุนนะครับก็อย่าออมเงินเพื่อออมนะครับแต่จงออมเพื่อลงทุนแต่ว่ายุคนี้การลงทุนยากขึ้นนะอันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะนำเงินเย็นๆไปไว้ในหน่วยลงทุนที่ คุณจะไม่แตะมันเป็นปีๆแล้วปล่อยให้มันทำงานแทนไปนะ ข้อที่4คือ เป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้นะหนี้แยกเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้กับหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ ก็การเป็นหนี้เพื่ออวดรวยเนี่ยเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะก็คือ เราไปเที่ยวหรูๆไปกินหรูๆใช้รถหรูๆอะไรเงี้ยมันไม่ก่อให้เกิดรายได้ยกเว้นว่าคนเราจะใช้รถไปทำเงินนะ แต่ว่าถ้าเป็นอสังหาเขาเป็นด้านอสังหาเนาะนะครับหรือว่าเขาเป็นนักขายอะไรเงี้ยเขาเป็นหนี้ ซื้อมาขายไปอะไรทำนองเนี้ยนะเขาก็ก่อให้เกิดรายได้ไงหรือว่าไปทำธุรกิจแต่เราต้องดูให้ดีนะว่าธุรกิจเราไม่เจ๊งนะครับ ข้อที่5หลงไหลใน money money นะครับไม่มีใครจะรวยจากการที่ว่าเกลียดเงินนะบางคนบอกเกลียดคนรวยไม่ชอบคนรวยไม่ชอบ CP ไม่ชอบเก๊าไม่ชอบเอาเปรียบพวกเราอะไรเงี้ยคือเราเกลียดคนรวยไปโดยปริยายไงมีคนสอนให้เราเกลียดคนรวยหรือว่าเกลียดเงินเกลียดอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ถ้าเขาผูกขาดมากๆเราก็สุดท้ายกฎหมายก็จัดการเขาเองแหละนะแต่ว่าเราไม่ควรจะไปเกลียดคนรวยขนาดนั้นหรือว่าเห็นคนที่รวยกว่าแล้วเราเกลียดอะไรเงี้ยนะ ก็เงินมันจะหนีนะเขาบอกว่าคนรักเงินไม่ใช่คนเลว นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องทำเงินด้วยสุจริตนะครับ ข้อที่6นะครับเลิกตัดพ้อชีวิตเรื่องต้นทุนชีวิตอันนี้ เยอะมากนะครับ ฉันไม่ได้รวยฉันไม่ได้เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองนะอันนี้ผมบอกกับตัวเองผมเลยนะเพราะว่าผมมาเริ่มต้นด้วยเงินลงทุนแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองเมื่อประมาณสัก10 13 14 ปีที่แล้วอ่ะ13 ปีที่แล้ว นะจนวันนี้ผม เป็นอิสรภาพเป็นนักลงทุนเต็มเวลามีบ้านมีรถโดยที่ผมไม่ได้เป็นหนี้แล้วหนี้เป็นศูนย์นะเนี่ย ถ้าผมตัดพ้อกับชีวิตเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วแบบตลอดเวลา รับรองเลยว่าผมไม่มีวันนี้นะนี่ผมเห็นด้วยมากนะครับ ก็ลองอ่านดูเนาะ เข้าหาคนรวยนะอันนี้ก็เป็นสูตรของเขาแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เข้าหาคนรวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าสูตรของเขาก็คือเรียนรู้จากคนรวยการเข้าหาคือการเรียนรู้ใช่ท่านี้ใช่ก็คือผมก็จะดูคนเก่งๆเช่นดร.นิเวศหมอพงศักดิ์วอร์เรนบัฟเฟตต์เพื่อเรียนรู้ว่าเขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จถึงรวยนะครับจริงๆคนรวยเนี่ยเขาเป็นคนใจกว้างใจดีนะอันนี้ในมุมมองของคุณแกรนท์นะ ข้อที่8เล็ง100 ล้านอย่าเล็ง1 ล้านนะ เขาบอกว่าเฮ้ยตั้งเป้าต่ำไปก็ไม่ดีนะแต่ถ้าตั้งสูงไปแล้วเราร้อนรุ่มนอนไม่หลับอะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่ดีเหมือนกันนะสุขภาพใจก็สำคัญนะอันนี้ผมขอแทรกคุณแกนนิดนึงก็แล้วกันเนาะ อย่างน้อยไปที่เราต้องไปให้ถึงดวงดาวนะข้อสุดท้ายนะครับให้เงินทำงาน นะครับให้เงินทำงานก็ เราต้อง พอได้เงินมาแล้วเอาเงินไปต่อเงินนั่นแหละ ถ้าในมุมของอสังหาก็ไปซื้ออสังหาปล่อยเช่าถ้าในมุมนักลงทุนก็ซื้อหุ้นเพื่อกินเงินปันผลอะไรก็ว่าไปเป็น passive income ต่อเงินไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ผมจะทำมาอีกนะก็กดไลค์กันเยอะๆหรือว่าคอมเมนต์มาเยอะๆว่าชอบนะครับแล้วผมก็จะทำพยายามหา ความเคล็ดลับความสำเร็จอย่างเงี้ยคนเก่งๆที่ทำได้จริงนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะสมัครเป็นสมาชิกเช่นเคยนะก็เลี้ยงกาแฟแก้วละ50หรือแก้วละ150แล้วแต่นะครับดูที่คลิปข้างล่างนะครับคลิปนี้เท่านี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีอิสรภาพทางการเงินอย่าเป็นหนี้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีครับ